พี่ครับเดี๋ยวก่อนเราไปทะเลนะฮะเดี๋ยวเราแวะโรงเรียนบ้านเนินรักก่อนนะครับเขาบอกว่าเป็นโรงเรียนกิจกรรมต้นแบบการจัดการเรียนการสอนวิชาสหกรณ์น่าสนใจ
สังคมกลมเกลียว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับที่นี่
ะ
ะ
โรงเรียนบ้านเนินรักใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ถูกต้องมาไม่ผิดที่แล้วนะฮะวันนี้กินได้ข่าวว่าแบบแถวนี้เนี่ยโดยเฉพาะโรงเรียนนี้เนี่ยเขามีความโดดเด่นเรื่องของการจัดกิจกรรมสหกรณ์จริงไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเหนือนะคะ พาพี่เขาไปชมกิจกรรมสหกรณ์ของโรงเรียนบ้านเนินรักค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะคุณครูคะ
โอเคครับผมไปน้องเหนือ
ทางสหกรณ์
กิจการของโรงเรียนนะฮะเรื่องสหกรณ์มีอะไรกันบ้าง
ก็
อืม
มีสหกรณ์ร้านค้านะคะแล้วก็สหกรณ์ออมทรัพย์
ครับผม อือฮึ
แล้วก็สหกรณ์ส่งเสริมการผลิตค่ะ
เอาแบ่งออกเป็น3อย่าง
ค่ะ
ที่ที่เรายืนอยู่นี่คือที่ไหน
สหกรณ์ออมทรัพย์ของโรงเรียนบ้านเนินรักค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นพี่ขอเข้าไปดูข้างในได้ไหมครับ
ได้ค่ะโอเคค่ะอันนี้ฝ่ายธุรการค่ะ
โอเค ครับผมมีฝ่ายธุรการ
ฝ่ายการเงินค่ะแล้วก็บัญชี
อือฮึ
แล้วก็ผู้จัดการ รองผู้จัดการค่ะ
ตำแหน่งต่างมาได้ยังไง
ก็มาจากการลงมติในที่ประชุมสามัญใหญ่นะคะ เราก็จะเลือกคณะกรรมการใหม่ในภาย1ปีนะคะ
ครับ อือฮึ
ก็คณะกรรมการชุดนี้นะคะ ก็จะทำงาน1ปี แล้วก็พอเริ่มการศึกษาใหม่แล้วเราก็จะเลือกคณะกรรมการชุดใหม่ค่ะ
ก็หนึ่งชุดทำงาน1ปีจบปีปุ๊บก็เรื่องชุดใหม่ขึ้นมาทำต่อ
ปีค่ะ ค่ะ
ครับผมถ้าอย่างนั้นเราไปดูส่วนอื่นกันต่อดีไหม
ได้ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันต่อครับ
สหกรณ์ส่งเสริมการผลิตค่ะ ก็จะเป็นเด็กนักเรียนนะคะเขาจะทำขนมมา
ครับผม อือฮึ
แล้วก็จะเอามาขาย เอามาส่งกับสหกรณ์ พอได้ เงิน
อ่าฮะ
แล้วก็จะหักทุนออก เอากำไรออก แล้วก็จะเก็บไว้ แล้วก็เอาไปปันผลปลายปีค่ะ
ครับผม
พอปลายปีนักเรียนก็จะได้ปันผลกันทุกคนเลยค่ะก็จะเอาไปฝากที่ธนาคาร
อ๋อ
ก็จะทำให้ นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนกันทุกคนค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อ
จะไปดูสหกรณ์ร้านค้าค่ะ ของโรงเรียนเราค่ะ
โอเค งั้นตามไปเลย
ค่ะ อันนี้เป็นเกียรติบัตรกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ
อือฮึ
ที่ของโรงเรียนบ้านนันรักค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศการจัดนิทรรศการที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง
ค่ะ นี่นักเรียนทำเองค่ะ เป็นกระปุกออมสิน
อ่า
แล้วก็นี่ค่ะเป็นดอกเสื้อหีเอามาแปรรูปเป็นพวงกุญแจ นี่เป็นกระเป๋าใส่ของ
ว้าว
กระเป๋าใส่โทรศัพท์ แล้วก็อันนี้เป็นฝ่าย
ฝ่ายทะเบียน
ทะเบียน พอเขาซื้อใช่ไหมคะ เขาก็จะมาที่ฝ่ายทะเบียนแล้วก็บอกว่าเราซื้อของไปเท่าไหร่ฝ่ายทะเบียนก็จะโจทย์พอปลายปีใช่ไหมคะเราก็จะดูแต่เลขบัญชีว่าแต่เลขบัญชีเนี่ยมีเงินที่มาซื้อเท่าไหร่
อ่าฮะ ครับ
เราพอปลายปีปุ๊บ
อืม
ประชุมสามัญใหญ่เราก็จะปันผลให้กับสมาชิก
ครับ
แล้วก็สมาชิกเนี่ย เขาก็จะได้เงินเฉลี่ยคืนกันทุกคนค่ะ
ก็ถือว่าทุกคนพอใจ
ค่ะ
นะ ขอบคุณคุณครูรัศมีครับ
ค่ะ ขอบคุณ
และน้องเหนือ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะโรงเรียนบ้านเนินรักของเรายินดีต้อนรับค่ะ
ครับผมถ้ามีโอกาสก็คงจะได้มาเยี่ยมเยียนกันใหม่นะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครั้งหน้านะฮะเราจะไปกันที่ไหนนะครับต้องติดตามชมวันนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ